เอาเลยพี่ยุทธเต็มที่
ได้เวลาสมควรแล้ว
<laughs>
สุดกลางนี่จะได้ต่อโต๊ะพุ่นอาหารนะ
แล้ว
พี่ลึกเว้ย อายุ บ่เข้าไปซอยก่อนบ่
ได้
ไปซอยมาใหม่
กินข้าวอิ่มกินอิ่มนอนหลับดีเนาะทุกคนเนาะ
แม่นแล้วค่าห้องค่ากินไอ้แน่เคลียร์หมดทุกคน
แม่ เพียแน่เป็น
ก็คือเฮามานี่เฮาบ่ค่อยได้จ่ายเงินเลยเนาะอูเนาะ
แม่นแต่อีกอย่าง
เกือบบ่ได้จ่ายเลยสบายดีทุกคนมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การเดินทางของตัวอีกเทื่อนึงเนาะทุกคนตอนนี้ตัวไอ้แน่อายุธแล้วก็ เซฟแม็กคือเก่าเนาะแล้วก็อูทุกคนพร้อมกันเดินทางไปสู่ที่ บ้านลักไทยเนาะทุกคนเดี๋ยวนี้เฮากำลังเดินทางเนาะการเดินทางทุกคนกะสิเป็นจังไดก็ฝากทุกคนติดตามต่อไปเด้อเพราะว่าตอนนี้ตัวกำลัง ขับรถก่อนเนาะ <laughs> เอาทุกคนลุย ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเนาะแต่ว่ายังบ่ฮู้เทื่อว่าเป้าหมายเฮาสิไปไสป๊าดติโตวัฒนธรรม ผ่านประเทศจีนเนาะทุกคนประเทศจีนอยู่ไทยเนาะ บ้านรักไทยสุดท้ายก็ได้มาจนได้เนาะโอ้บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มาไวบัดนี้ โอ้ยจำคาดบ่ได้ ต้องได้กำคาดเลย มาฮอดแล้วเนาะทุกคน นี่ฮาว
นี่ฮาวหัวเจียวอูคำ
อ๋อ
หัวย่อลองซานตัวเอา
<laughs> 我叫喜
กูจีเป้า
<laughs> 我叫包
เอาหายอาจี
现在我就在哪
ใจหนาใจเดี๋ยวได้ได้นี่ฮาว
<laughs> นี่เนาะ ฮะ อะไรครับ
ภาพมุมสูง
ได้บ่
ได้
เพราะว่าตัวนี้นี่
เดี๋ยวเส้นลีลาว่าภาพมุมสูงจะตัดภาพไปเลยเด้อ
บ่
มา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  ภาพมุมสูงวิวอ้าวเจ้าก็ต้องตัดภาพมาใส่
<laughs> ปาดติโทติโท อะไรวะเนี่ย
แล้วไม่ค่อยไปนอนถึง
นี่มันสวรรค์ซัดๆเลย โอ้ยสั่นๆสั่นๆอยู่ สั่นน่ะนะขี่รถหรือสั่นอยู่หิวเข่า
หิวข้าวบ่ นี่กำลังจะไปกิน ข่าวหมูด้วย
อันนะ
หิวข้าว
นี่เนาะทุกคนมื้อนี้มีโอกาสได้มาที่จริงไอ้นายถามว่าอยากไปไสตัวบอกว่าอยากไปบ้านหลักไทยไอ้เนี่ยเลยว่าจังได๋ก็สิกลับละมื้อนี้ก็เลยบืนพากันมาเนาะก็เมื่อยก็ยังพากันบืนมาเนาะมานำกัน4คนคือเก่ามาครบแก๊งเลยสุดนี้กะสิมาเห็นกับวัฒนธรรมของประเทศจีนแล้วก็ มาเบิ่งวิถีชีวิตการอยู่นี่เนาะ
เป็นคนจีนที่แบบแต่ก่อนอ่ะ แบบ เป็นคนจีนยูนนานนะแต่ก่อนแบบเขามาตีศึกอีหยังแล้วมาสงครามแล้วแบบเขาบ่ได้กลับแล้วเขาเฮ็ดเป็นหมู่บ้านเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว
อ๋อ
ให้ได้เว้าให้ฟัง
แม่นน่ะ นี่เนาะเบิ่ง ป๊าดโถปานเฮามาเที่ยวจีนเลยทุกคน นี่ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านรักไทยนะทุกคนเนาะเรามาฮอดจนได้ นี่เนาะวันนี้เราก็สิไปหาลองกินข้าวเนาะแอนนี่สิพาไปกินข้าวของอาหารจีนลองเบิ่งเนาะป๊าดติโถอันนี้เพิ่นว่าหยังเมื่อกี้
ฮะ
เพิ่นว่าหยังเมื่อกี้
เสียงเพลงดัง
บ่ดังบ่เป็นหยัง <laughs> ต้องได้ไปซิมเนาะว่า
ขาหมู
รสชาติอาหารสิเป็นจั่งใดเนาะเพราะว่าเราก็บ่เคยซิมจักเทื่อหั้นนะทุกคนมีโอกาสได้มาแล้วก็จวดเนาะไปจวดโอ้โหสุดยอดเนาะมื้อนี้
น่ากินหน้าผม
น่าจะแพงดีขนาด <laughs> กินอาหารชมวิวเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าอาหารสิถูกปากบ่อีกเรื่องหนึ่งมื้อนี้ไอ้แน่พาจัดหนักจัดเต็มมื้อนี้ส่วนหลายเขาเจ้าก็มานั่งกินแบบชิลๆเนาะชมบรรยากาศไปก็มักกินแล้วก็ปิ้นหันหน้าออกไปทางบัวพุ่นเพื่อสิเอาบรรยากาศคักๆเนาะมื้อนี้แล้วก็สิมีชาเนาะเป็น signature ที่เขาเจ้าเอาไว้เสิร์ฟเนาะคนก็สิมักสั่งกินค่อนข้างว่าหลายเลยแหละอยู่นี่เป็นชาหรือว่าเขาเจ้ามีให้กินหรือว่าต้องได้สั่งกินบ่แน่ใจเนาะอันนี้
ได้
เป็นจั่งใดอูคำ
มาลองนั่งที่แบบบรรยากาศดี
หึ
ได้ได้ขอแล้วหนึ่ง
ๆตัวไหนอะเป็นเซต
เป็นยังไงคุณอูคำ
วัน
ข้างในข้างหน้ามีอะไร
<laughs>
ฉันมากินครั้งหนึ่งแล้ว
เนี่ยชุดเปล่าชุดเนี่ย
วันนี้วันที่เรากินวันนั้นตรงนี้ใช่ไหม
ชุดนี้ก็ได้ทีเดียวแบบ
ทรงสีอันนั้นเนาะทรงสี
เอานี่เนาะ ชุดเล็กสามค่ะสี่ท่านตัวนี้เนาะ
อืม
ป๊าดโถเป็นพัน <laughs>
ไม่เขียนอะไรใส่นี่พี่แน่
ไม่เป็นไรบอกเขาได้
โอเค
แม่นหยังคือมีหยัง
เป็น
มันเป็นอาหารเป็นซุปเนี่ย
ชุดสามสี่ท่าน
เป็นเซตเล็กก็ได้ค่ะหรือว่าจะเป็นเซตกลางก็ได้เซตกลางกับเซตเล็กเนี่ยใกล้เคียงกันค่ะแต่ว่าก็คือเพิ่มตังมาอีกนิดหน่อยก็คือรายการอาหารก็จะเยอะขึ้นค่ะแล้วก็ตัวนี้คือเราจะมีฟรีหมั่นโถกับฟรีนี่สองขวดแต่ว่าเซตเล็กเนี่ยเราจะฟรีกิมจิกับน้ำค่ะ
เหรอ อืมอันนี้ ซื้อเซตกลางครับ
กำลังกินอาหารจีน
งั้นเดี๋ยวน้องขอเก็บเมนูอาหารก่อนนะคะ
ได้ครับ
เพราะว่าน่ะ
มากินครั้งหนึ่งแล้ว
ห่างกันนะเพิ่นว่าห่างกันนิดหน่อยก็บ่นิดเดะจากพันกับ1,600นี่มันบ่นิดหน่อยแล้วเดะเนาะ <laughs> ไอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยุทธว่านิดหน่อยบ่
ไม่นิดหน่อยแล้ว1,600
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สุดเล็ก1,100กับอันน่ะเพิ่มเงินอีกนิดนึงเป็น1,600
1,600กับ1,400
1,600
1,600
อ๋อตาย
ไม่ เคยซื้อกินเลยอะไม่เคยซื้อกินอาหารเป็นพันเนี่ย
สุดกลาง
อืม
มีแต่กินเหล้า
เต็มที่
มีแต่กินเหล้าตามร้านอาหาร เสียเป็นพัน
ถามเรามาใส่ข้าวต้มเหรอไม่หยุดเหรอ
ไม่มีอะไรวันนี้มีตัวช่วยวันนั้นมาแล้วกินไม่ได้ไงแบบไม่มีตัวช่วยวันนี้มีตัวช่วยแล้ว
โหเยอะครับตัวช่วย
วันนั้นอู้มาอู้ม่อนพี่แน่
ใช่จะไม่ว่าโทรตามพี่บุญธรรมมาอีกคน
<laughs>
อยากกินไม่กินไม่ตายหรอก
กินได้
นี่อันนี้มาละเมนูแรกๆมันหยังอู้
ยำใบชากางเห็ด
ฮะ
ยำใบชา
ยำใบซา
ยำเห็ด
เออกางเห็ด
ไม่ยำเห็ดใส่ใบชา
โอ้โห
มันบอกยำใบชาก้างเห็ด
อันนี้ งงเอา
ข้าวละ
คนเลยคนเลย เจ้าคนเลย
ฮะคุณอะไร
เจ้าคดข้าวเลยตักข้าวเลย
อ๋อคดข้าวไม่อยากคดข้าว
คดๆอยู่กับหมู่เนาะ
ตกลงไป
ภาษาเจ้าอะไรอ่ะ
ตักข้าวเว้ย
<laughs>
ค่อยตักข้าว
ลองซิมได้บ่
ภาษาอะไร
อ่ะ
อูลองซิมดู <laughs> ตักข้าวก่อนคดข้าวก่อนเนาะคดแล้วเลยจึงกิน
เข้าว่า
เอาข้าวมาไว้พี่ก็ได้
ไม่เอาเฮ้ยตักไม่ใช่
อ๋อยังวะ ติดอาหารมารัวๆบัดนี้เต็มเลย เซ็ต1,600ปลาย680เบาๆเนาะ1,700 บาท ยังเหลืออีก โอเคไว้พี่ก่อนก็ได้
เอาเลย
เอา
กินเลยเอามันโถก็ได้
เซฟฟี่ก่อน
อ่ะ
พี่ว่าเจอพี่ว่าครับ
ซิมเทละเมนู
ไอ้ยุทธเขาเดี๋ยวว่าวันนี้ยุทธพามาเลี้ยง
เสียยุทธ
เดี๋ยวยุทธพามาเลี้ยง
ขอบคุณเสียยุทธเนาะมื้อนี้เป็นเจ้าภาพ
มือสั่นเป็นไร
หิวเหล้าอย่างเดียว
หิวข้าวอ่ะ
มือสั่นเพิ่มๆอยู่ดอก
เหล้ามีเหล้า ไม่หมด
จับกล้องกับบ่แน่นแล้ววันนี้
เอาไหม
หิวอ่ะตัว
หืม
นะเอาให้เอาก่อนซะ
ซิมก่อนไหมอู
คนไม่เคยกินคุณนี่
เอาไหม
น่าตัวอ่ะบอกว่าคือตัวเองเคยกินหลายเรื่อง
เดี๋ยว ขอลองซิมหน่อยเด้อ
ซิมเบิงซิมเบิง
ซิมเบิงซิมเบิง
ซิมเบิ่งอันนี้ก่อน เฮ็ดบ่
แมนซิมเบิง
อือหือ
อร่อยไหม
มันเป็นส้มๆหวานๆ
เอาเลยพี่อายุเลย
อืม
นั่นเลยครับ
เอาเลยพี่ยุทธเต็ม
เดี๋ยวนี้
แบบนี้ได้เวลาสมควรแล้ว
ที่
จัดไป ทำแบบยุทธดู
ถ้ากดหัวนี่
ได้เวลาเข้าเมืองแล้วนะ
นะกินไหม
อืม มาดิ
ขาหมูขาหมูพันปีให้เหลือนะ วันนั้นพี่กินได้นิดเดียว
อันนี้วะ
เออ
อันนี้วะขาหมูพันปี
ยุทธชอบไอ้ส่วนกลางมันครับที่เป็นกระดูกมันนะ
แมน
ชอบแทะ
เดี๋ยวเขาตักกันนะเบิ่งเฮ็ดอันนั้นมาเบิ่งตักกันเบิ่ง
ฮะ
งามเลยนะเนี่ย
เฮ็ดอันนี้คือสิแซ่บนี่
แซ่บแท้
เอาเลย
แค่นี้ เปิดเลยครับ
ไม่ใช่ไม่เลยครับ
โอ้ยังไม่ครบเอา
กินได้เลย
อ๋อปลามาแล้ว
ครับ
เขาใส่บวงได้บ่
ได้ครับ
กินอาหารจีนใส่บวงได้บ่
อะไรพี่ยุทธ
เอา วางตรงนี้
เขาจะไป
ถ้า
เอาเขาจะไปยุทธ
ตัวขยับมาตัว
แล้วเมื่อกี้ถ้าตรงนี้นี่ไม่มีที่วางเลย
เขาท่าอีหลี
อืม
ว่านี่สาธุก่อน
เสร็จอีหลีดิ
สาธุดิ
สาธุสาธุ
สาธุ
เมื่อเราจะได้กินยำจุสักทีว่าไม่ได้กินสักทีเนี่ย
อันนี้แซ่บ
กลาง
เสร็จอีหลีเด้
ได้ อืม
เอาไว้
โอ้ยไม่หมดเลยเหรอ
งามงาม
ลูกค้าสั่งอาหารชุดกลาง
ติโด
กลาง
เบิ่ง
ฮะ
อันนั้นก็แม่นว่านั่น
แมน
สุดกลางนี่จนได้ต่อโต๊ะพุ่นน่ะอาหารน่ะ
แล้ว
พี่ลึกเว้ย
ถ้าไม่หมดไม่กลับบ้าน
จัดไปพี่จัดไป
ถ้าไม่หมดยุดไก่อย่างนี้ว่ะ
เอาค่อยซีมึงเด้อนี่
อืม แซ่บ
อืม อร่อย
ข่อยมักเห็ดข่อย เออ ขั่วเห็ดแซ่บ
อันนี้อะไร
อันนี้เป็นหมูพันปี
หมูพันปียุทธ
โอ้โห
อ้าว
เจอเนื้อคู่แล้ว
อันนั้นอะไรอ่ะพูดแกงจืดกินนะ
หวานปากครับมื้อนี้
อ๋อ
มีซุปตรงงานด้วยเหรอ
หลายปะ
หลาย
ไป
นี่แหละมากับพี่แน่
เต็มโต๊ะเลย
1,600
วันนั้นตำรวจเบิ้งไหนว่าแต่เราสำรวจมา
หน้าตาพี่ที่เป็นโจรอ่ะ
เออเบิ่งยังไงบ่มีเงินเนาะ
วันนี้
ไอ้ชื่อเป็นใคร
จะกินเราไหวไหม
เออโอเคโอเค
เออ
ว้าโตขนาดสุดกลางนี่นี่ทุกคนบ่แม่นสุดใหญ่เด้
ฮะ ยุทธเอาถ้วยมาเดี๋ยวอูตักให้
แต่ว่าแต่ละสุดมันก็สิมีแบบปะนา แนวกินหลายๆหลายคนเนาะแต่ว่าสุดกลางสุดน้อยเขาเจ้าว่าเอาไว้สำหรับ
คือกับต้องเซลฟี่อะ
3-4 คน
คุกกี้ไว้ก่อน
อ๋อจะถ่ายรูปเหรอ
ไม่เป็นไร
โต
อุ้ย
ซอยหมูกันวะเอาคือฟดพวบ มีไฟยังรุมติ เดี๋ยวขอชิม
ไม่รู้จะกินอะไรก่อนเลยเนี่ย
หมู อ้าว
ทำไมเขาไม่สับมาให้บ้าง กินยากจริง
มันไม่
ขอชิมหมูหมื่นปียังเนาะ
โทษทีวาย
ต้องสับให้ไม่อลังการแบบดูนี่แบบ
ที่ดู
เสียน้ำใจพี่แน่นะต้องหมด
หวานปากมื้อนี้
ไม่หมดห่อกลับบ้านได้จริง
ระดับไอ้เขาเรียกอะไร
ขอบคุณครับ
ยุดอิดแหลก
ยุดอีแหลก
อืม
ครับทุกคน
เห็น
ด้วย
แต่ในคลิปไม่เคยเจอตัวเป็นๆนี้ เห็นแต่ใน TikTok นี่ ได้
อร่อยมาก
ดูดีเหรอตรงนั้นน้ำจิ้มอร่อยน้ำจิ้มก็ได้
แต่ว่าต้มนี่รสชาติแปลกๆเนาะ
เออยาจีนด้วย
ต้มแบบนี้
เจ้าสิเน้นสมุนไพรเนาะอาหารก็เป็นของจีน
ต้มจงอาง
ต้มตรงนั้น เมื่อกี้นะต้มนะ ต้องบอกเมื่อกี้ต้มอะไรนะแม่
จำไม่ได้อะมีคนมาก็ปุ๊บ ดูดี นี่มีนม
กินเสร็จได้บอกว่ากินแล้วมันไหวสุดพอดี
ไม่ได้กินแล้วเราเอา
ทุกคน
กินพรุ่งนี้แทนให้ ข่าวที่พี่ทำอยู่นี่คือเชื่อมั่นเลยว่าต้องหมด
เมื่อเราดีวันนี้
ฮะหมดแล้ว
และอาหารทั้งนี้ก็เบิดประมาณ1,700เนาะทุกคน
ไอ้นวดยำนั่นน่าจะอร่อย
คำสั่งเพิ่มก็
อ๋อเอาไหมพี่เนี่ย
ไม่เอาเลย
มีราคาอื่นนำ
มันไม่รีบไม่รีบ ให้เขาสตาร์ทด้วยก่อน ให้จะยาจุกนะ
กินพี่แนะนำว่าอะไรจะมาวางไงนะ
เออคิดว่าไม่พอแน่
ขาหมูแซ่บ
ไม่รู้จะกินอะไรวะ
ซิมเบิลซิมเบิล
เยอะเกิน
ยาก เหนียว
อืม
ไม่เหนียวหรอกก็ได้อยู่นะ ต้อง มีดไหม
ก็แซ่บอยู่เลยอู้ก็คือว่าบ่ถึกปาก
อย่างมูปะ
เอาสุกรว่าบ่ถึกปาก
เราสองตัวก็อีก
อร่อยเนาะ
ตอนนั้นมัน
อายุ
ว่าหิวมันนะ
ครับ
บ่ขอไปซอยกันบ่
ได้
ไปซอยมาใหม่
มอกขนาด
กินย่างมาครับเอาไปซอยให้หน่อยครับ
อร่อย
อ้าว
อ่ะลองมึงดู
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ลองชิมมึงดู นี่ เดี๋ยวขอใส่บวงหน่อยอันนี้ อันนี้หมูหมื่นปีเนาะ
มันจะมองทำไม
แซ่บเลย แซ่บ ติโด เอาจับอันหนึ่งก่อน เดี๋ยวเซียวตัวอีซีลืมซาอันหนึ่งก่อน
เอาของค่อย
<laughs> มีหัวอยู่ เดี๋ยวสิลองกินอันนี้ก็ได้อันนี้เขาเอิ้นว่า มันหยัง
มันโถ
เอ้ามันคือมีแต่แป้ง
กินกับอันนี้
แม่นจะบอก
แม่น
มั่นใจ
ขาหมูมันโถ
กินกับขาหมูก็ได้กินกับอันนี้ก็ได้
อ๋อมันเป็นจะนั่นเนาะเขาก็เอาไปวางไว้ชั้นบนคนเดิน
ซาลาเปาเปล่า ดูเดือด
ไม่หมักเลย
หลังไฟหน่อย
เขาจะ
มีหลังไฟ
กินข้าวต่อไปเนาะเจ้าเราเนาะ
ไอ้เนี่ยซื้อบ้านมา
นี่เนาะตอนนี้เรามาเบิ่งบรรยากาศกลางคืนนำกันเนื่องจากว่าเราอิ่มข้าวโอ้สุดยอดเลยเนาะ มื้อนี้
คือ
คือเก่าเนาะขอบ
เดี๋ยวๆขอไว้หนึ่งที่ว่าบางคนที่ไปเห็นแบบว่ากินนั่นกินนี่ว่าไอ้แน่บ่เลี้ยงเขาอะนะเป็นบ่แม่นความจริงเด้อทุกคนเพราะว่าอู้กับโต่ยกินข้าวมื้อละ4-5คาบ
ถอยมาก่อน <laughs>
<laughs> คือกินข้าวอิ่มกินอิ่มนอนหลับดีเนาะทุกคนเนาะ
แม่นแล้วค่าห้องค่ากินไอ้แน่เคลียร์หมดทุกคน
แม่น พี่แน่เป็น
ก็คือเฮามานี่เฮาบ่ค่อยได้จ่ายเงินเลยเนาะอูเนาะ
แม่นและอีกอย่างที่เราซื้อก็ซื้อแต่เรื่องส่วนตัวของเราแต่ว่าเรื่องค่าอยู่ค่ากินค่าที่พักอะนะพี่อันแน่เป็นคน
เกือบบ่ได้จ่ายเลย แม่นแม่นแม่น
support ทุกอย่างเป็นสปอนเซอร์ให้เนาะทุกคนเนาะคือ
แม่นแล้ว
อู้รู้จักกับพี่อันแน่มาโดนโดน
ไปเลยนะ
แต่ว่า อัน
เสียงแห้งโพดเลยปิดเมื่อกี้นี่
อันนี้เป็นบ่อนเครื่องต้อนของฝาก
อันนี้เป็น
ตอนนั้นค่อยมากับลุงเด่นมานี่ค่อยสิบอกว่าพวกค่อยไปนอน
เนาะ ปาดติโดทุกคนเบิ่งบรรยากาศกลางคืน
แต่นั้นจะเป็นที่ลานกางเต็นท์เทิงหั้นนะ
แม่นน่ะ
แม่นลานกางเต็นท์มันจะเห็นมองนี่งามเลย
โอ
นี่อันนี้เจ้าเหลีย้วเบิ่งเทิงพู้นเลย
ตายแต่เบิ่งอันนี้ก่อน เบิ่งบรรยากาศกลางคืนทุกคน
เป็นจีนยูนนาน
สุดยอดเลย จีนยูนนานว่ะ
แม่นนี่
เฮ้ยหนาวเลยตอนนี้
หนาวเนาะ
หนาวเลยทุกคน
เออหนาว
เฮ้ยคือตอนอะไรขี่รถกลับเด้ใครแต่เอาเสื้อแขนยาวมานำบ่ซั่นละแม่นแอ่งแม่ง
ข้อยก็คิดว่าข้อยสิบ่ใส่เสื้อแขนยาวอะเดะ
เฮ้อ
คือว่าอยู่มันร้อนๆ
ใครเจ้าได้อยู่หลังไอ้อันนี้ ลีหลังเอา
โอ้ขี่รถกับเพียแน่นี้เสียวแฮงย้านแฮงข้อย
แต่ยานไปเฮาย่างเลาะนิดนึงก่อนเพราะว่าอยู่นี่ก็บรรยากาศดีเลยเนาะบ่ได้ไปเฮียนจีนพลาดโอกาสมา2เทื่อ คาดสิบ่ได้ไปก็บ่ได้ไปอีหลีทุกคน
มานี่มานี่
ตั้งใจแบบแล่นพาสปอร์ตเอกสาร จ่ายเงินอย่างต่างๆแล้วสุดท้ายก็ ขาดจากเมืองจีนมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาแล้วเนาะ
อู้ก็บ่ได้ไปเรียนจีนเนาะทุกคนเนาะเพราะตอนนั้นนั่นช่วงนั้นหั้นนั่นตอนยังบ่ทันได้มี สถานการณ์อันนั้นหั้นเนาะทุกคนเนาะแต่เราบ่เว้ามันเดี๋ยวมันติดลิขมันอันนั้นอันนั้นหั้นนะ
เป็นหยังบ่ได้ดอก
แล้ว ย้านมันติด <laughs> แล้วทีนี้ละอู้ก็เลย
บ่เป็นหยังดอก
ทีแรกอันอ้ายจะให้ทุนไปเรียนอยู่อู่ฮั่นเนาะทุกคนเนาะ ไปบ่อนอันนั้นเลยก็เลย บ่ได้ไปเนาะทุกคน <laughs> ถ้างั้นป่านนี้น่าจะพอดีจบปริญญาโทกำลังจะจบปริญญาโท
นั่นเลยจบปริญญาโทอีก
จบมาก็ยังบ่รู้เป้าหมายสิเฮ็ดหยังทุกคนก็เลย ดีแล้วแหละที่อันนั้นเรียนแค่จบปริญญาตรีก็โอเคละ
แม่นแล้วไป เฮาสิพาทุกคนย่างไปนิดนึงก่อนเนาะ เพราะว่าตอนนี้นี่ไอ้แน่กำลัง นั่งอยู่เนาะเกียมเคลียร์บินอยู่
มันมี เดี๋ยวนี้มีกลุ่มทัวร์นะเดี๋ยวนี้เขาจะเอามากินข้าวประมาณตอนนี้แล้วตอนนี้เขากำลังกลับไหม
อ๋อ
กลุ่มทัวร์เนี่ยจะเห็นบ่รถเขากำลังกลับ
นี่เบิ่ง แกงรถเอา แกงรถวิบาก
อันแน่
เท่ๆเลยอันแน่อันแน่อันแน่ออนชัว
7117 นี่จะฮู้ว่ามันหยัง
บ่
เลขทะเบียนรถเรา
ทะเบียนรถใหญ่ติ
แม่น
เป็นต้อง7117เนาะ
แล้วมากเลยอ่ะ
อ๋อบ่นี่ว่าที่ว่าเจ้ามาถ่ายรูป
อืม
กับป้าย
แม่นแล้วสุดเขตประเทศไทยหน้าบ้านรักไทย
สุดเขตประเทศไทย บ้านรักไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอนอันนี้สุดเขตอีหลีเนาะเพราะว่าอยู่นี่สิติดกับชายแดน
แม่ฮ่องสอน
เมียนมาเนาะ
แม่นติดกับชายแดนเมียนมา
แม่น
มื้อนี้กินข้าวอิ่มแฮงทุกคน เฮ้ย
อิ่มอีหลีอากาศก็หนาวๆอีกจักหน่อยเราสิพากันขี่รถกลับแล้วทุกคนเพราะว่า มื้อนี้เราก็มาถือว่าสมควรแล้วเนาะอูเนาะ
แม่นเพราะว่าเราเดินทางตั้งแต่มื้อวานแล้วเราก็บ่ได้พักเลย
ที่จริงอะนะที่จริงมื้อนี้เราเมื่อยอีหลีเมื่อยทุกคนเลยแต่ว่าตัวว่าตัวอยากมาบ้านรักไทยแน่เลยว่า
แม่น
ไปซั่นก็สิพาไปบ้านรักไทยที่จริงเราเมื่อยใจแท้อยากพักผ่อนเนาะ
แม่น
แต่แน่แบบดันด้นอยากให้เรามาอยากให้เรามาได้มาเห็นหั้นน่ะ
พี่แน่นี่อึดอีหลีอึดมาก
มีโอกาสได้มา แม่นอู้เราอันนั้นเลย สู้ซนขนาด
พรุ่งเดี๋ยวมื้ออื่นก็เป็นมื้อที่เริ่มเดินทางของพวกเราอีกแล้วเพราะว่าเราจะเดินทางอีกแล้วทุกคน
แม่น
เดินทางกลับบ้านเราแต่ว่าไปแวะเชียงรายอะไรทำไมก่อนเดี๋ยวท่าเบิ่งทุกคนบ่อยากเว้าแผนเพราะว่า
เชียงใหม่ก่อน
the plan is no plan ตลอดนะ
แม่นแล้วบ่ต้องเว้าแผนเทื่อ
เพราะเว้าไปแล้วมันก็บ่เป็นตามแผน
คันสิว่าก็ ไอ้แน่ก็เต็มที่กับเราเนาะโอ้เนาะเต็มที่กับเราอีหลีกับการมาครั้งนี้
แม่นอ้ายแน่
ซึ่งคันเราได้มีโอกาสได้ไปลาวเราก็สิเต็มที่กับไอ้แน่คือกัน
แม่นข้อยเต็มที่อยู่แล้วเพราะ
ที่ว่า เพิ่นได้มา แม่น
เหลือยังส่วนพี่ยุทธพี่แม็กแล้วก็ หลายๆคนทีมงานของพี่อันแน่ไปลิ้นลาวกันถ้าไปนี่แบบอู้กับโต่ยนี่ซับช่วยเต็มที่เลย
แม่น บอกเลยคันว่า
อยากไปไสนี่พาไป
ตัวอยู่ต่างแขวงหรือว่าอยู่ไกลๆนี่ตัวก็สิกลับมาเวียงเนาะเพื่อสิมา
แม่น
take care เขาเจ้า
แม่นเทกแคร์
ถึงสิอยู่ต่างแขวงถึงสิอยู่ แขวงอื่นๆตัวก็สิกลับมาเวียงจันทน์คือเก่าเนาะ
จะเบิ่งอายุกับพี่แม็กไหมแบบ ไปไสไปกันเด้อ
เนาะ
ว่า take care เราดีอีหลี
take care เราดีๆเลยเราก็
แม่น
โชคดีที่ว่าได้มาเจอคนดีๆเนาะมีโอกาสได้มาฝั่งไทยพี่ก็เจอแต่คนดีๆทุกคนเอ้ย
แม่น แม่น มีแต่คนน่ารักกับเราเอ้ย
แม่น
เดี๋ยวมื้อนี้พวกเราสั่งมีดเมืองเหนือของเชฟแม็กเนาะทุกคนเนาะ
แม่นแล้วเราสั่งของเชฟแม็กพร้อม
เดี๋ยวถ้าไผอยากซื้อมีดเมืองเหนือสามารถ
แม่น
เดี๋ยวโต่ยสิขึ้นเพจไว้ให้
แม่น ขึ้นบ่ได้เกาะ
ขึ้นหม้องนี้แหละ
<laughs>
อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ <laughs> เพราะว่าน้องอู้กับโต่ยสั่งคนละอันทุกคนสั่งคนละอันเพราะเอาไปใช้อยู่ลาวมีดงามงาม
แม่นมีดเพิ่นงามงามทุกคน ราคาก็เป็นกันเองสบายเนาะ 890 บาทนี่แหละทุกคน
แม่น890 แต่ว่ามันคุ้มค่าทุกคนมันสามารถฟันไม้ได้เฮ็ดอิหยังได้หลายอย่าง
แม่น แบบว่ามันเหลื่อมมันงามนะป๊าดตัวเห็นเงาละ
แม่น
<tsk> จี๊ดเลยอยากได้แฮงทุกคนเลยแบบมื้อนี้มีโอกาสมาก็สิมาสั่งเนาะแล้วก็ที่จริงมีดนี่คันตัวซื้อไปตัวสิเอาไปให้พ่อเพราะว่าพ่อเป็นคนที่มัก
แม่น
มีดเวลาไปไสมาไสเราก็มักสิพกไปนำหั้นนะทุกคน
อืม
เอาทุกคนการมาครั้งนี้เราก็ถือว่า สิ้นสุดกับคลิปแม่ฮ่องสอนเราบ่จักนี่ ถ้าเบิ่งตัวจริงเนาะว่าสิ้นสุดแท้บ่แต่คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่สิ้นสุดกับจังหวัดแม่ฮ่องสอนละ
ถ้าเบิ่งตัวจริง แต่ว่ามีโอกาสเราก็สิมาใหม่อีก
แม่นมีโอกาสก็สิมาอีกบ่แม่นว่าสิ้นสุด กับเลยสิ้นสุดที่เฮามาไทยทริปนี้เนาะ
ทริปนี้
ทริปหน้าอาจจะเจอกันใหม่เนาะทุกคนเนาะฝากทุกคนติดตามการเดินทางของพวกเราต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้สิขอตัวลาไปก่อน
สบายดี
บ๊ายบายสบายดี